เสร็จแล้ว ได้ ได้ น้ำมันมาเกือบหนกอะไร เอาอย่างเงี้ย มีน้องตายแล้ว อืม ดูใจเลย อ่ะให้น้องกินน้ำหน่อย มันชื่อว่าหมู
นี่จะขวดนมว่ะ
มันชื่อว่าฟ้าใส มันชื่อว่าอะไรดีลูก อันนี้ชื่อว่าอะไรตัวนี้ชื่อว่าอะไร
ไอหมี
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตุ๊กตา มันคือคน ไม่แต่ไม่ได้มันเนื้อ
กางเกงมันหลุดตูดแล้วน่ะ
มันไม่ใช่ตุ๊กตาไอ้นี่นะฮะ
กางเกงมันหลุดตูดน่ะ
ไหนอะ
ตุ๊กตาน่ะ โอ้
เรียกว่ากางเกงหาลุ ฮารุจริง